ครับคลิปนี้เราจะมาคุยถึงความสำเร็จในงานประกวดพระของ
ครับครับ
ชมรมอนุรักษ์ พุทธศิลป์พระเครื่องไทยซึ่งจัดงานประกวดขึ้น ในวันที่ 27 กันยายน
เชิญครับสมเด็จโตที่ถึง
ณอาคารศูนย์พุทธวิทยาลัย
เชิญครับ
มหาลัยราชภัฏ
เชิญ
พระนครบางเขนซึ่งในวันนี้มีงานประกวดพระ
สมเด็จโต
2-3 งานชนกันแต่ในงานวันนี้ มีความประสบความสำเร็จมาเพียงใดเราจะมาคุยกับ
สมเด็จโต กล่องพญานาคด้วยนะครับกล่อง
พี่อ้วนพระทองซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการช่วยรับพระ พี่อ้วน
พี่ถึงถ้วย
วันนี้เขา ได้ประมาณกี่องค์ประมาณ
วันนี้พระในสายที่อนุรักษ์ศึกษาพระในแนวฝั่งอนุรักษ์ก็คือมีส่ง
โอ้ จะ6 โมงแล้วบอกนี่จะ 6 โมงเอาเรื่องไว้
1,500 องค์ประมาณ
ประมาณ
ครับ
แล้วจะไปทำเครื่องได้ไง
พี่อ้วนเสียงดังหน่อย ที่เหตุผลที่เขาส่งกันเยอะๆเนี่ยเพราะอะไรครับ
สมเด็จโตใช่ไหม
คือเราเอาเครื่องในหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการพิสูจน์ตรวจสอบพระ
ไอ้ถ้วย
อย่างบางคน ศึกษาพระมาก็
สมเด็จโตที่ถึง
บอกว่าตัวเองรู้ตัวเองรู้ตัวเองดูพิมพ์ดูเนื้อแม่นอะไรต่างๆ
แกะเลยแกะ
ครับ
ซึ่งนั่นมันไม่สามารถพิสูจน์ตรวจสอบให้คำตอบกับ
เลยแกะโชว์ แกะโชว์คนถือ
ผู้สะสมนิยมพระเครื่องได้
ครับ
ในเมื่อมันใครก็พูดได้ว่าผมดูพระเป็นหรือว่า พระถึงยุค
เปิดครับ
ครับ
คนไหนก็ตอบได้และอะไรคือตัวพิสูจน์ตรวจสอบว่าพระถึงยุคหรือไม่ถึงยุค
สมเด็จโต
ครับ
ก็ต้องใช้เครื่องวิทยาศาสตร์เข้ามาตรวจสอบ
เดี๋ยวโตสักครู่มา
อย่างเช่นอย่างพระบางองค์ที่ว่าเรามองด้วยตาเปล่าเห็นเป็นทองคำ
ตรงนี้ครับ
ครับ
แต่ในเมื่อพอเข้าเครื่องวิทยาศาสตร์อ่าน
ถ้วยถึงถ้วย
ครับ
ค่ามันกลับกลายเป็นไม่มีค่าของทองคำเลย
นะครับ
หรือแม้แต่บางคนก็บอกว่า
ถ้วย เชิญนะ
ใช้กล้อง 1000x ส่องหาอะไร
ดรเป็นไง
ผมก็อยากจะถามกลับเหมือนกันแล้วคุณใช้กล้อง 10x เนี่ยคุณมองหาแล้วคุณเห็นอะไร
คุณเห็นอะไร
ถูกต้องครับ
กล้อง 1600x หาอะไร
สมเด็จโตกับถ้วย
ใช่
แต่กล้อง 10x เห็นอะไร
มันเห็นแค่น้อยนิดครับคือขยายแค่10 เท่า
สมเด็จโตกับถ้วยทีเดียวเลย
สิ่งที่คุณถามมาถ้าหากว่าคุณไม่ใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาพิสูจน์ตรวจสอบ
นะครับ
อะไรคือจริงอะไรคือเท็จ 10x แม้แต่กล้อง 10x ก็ยังเป็น
นี่อะไรครับ ไม่ใช่พระอะไรอ่ะ
ผลพวงของวิทยาศาสตร์
พระอะไรไม่ใช่
เป็นผลเบื้องต้น
พระอะไร
ครับ
หัวใจเทพ
เป็นการใช้หลักวิทยาศาสตร์เบื้องต้น
ครับแต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปไกล
หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด
ครับ
มันมีการทำกล้องที่ว่าสามารถขยายได้ถึง 1,600x
พระหลวงพ่อพระโตพระ
พี่ อ้วน
ขอเป็นถ้วยไปถึงถ้วยหมดยัง
เหตุผลที่คนส่งพระเข้าประกวดนี้เขาเชื่อเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์มากขึ้น
ขอสองใบครับต้องการสองใบสองใบสองใบถ้วยไม่มีแล้วนะ
ใช่ครับคือเขาเชื่อใน เครื่องตรวจค่าของทองพลอยคือหมายถึงว่าตรวจ
หมดแล้วถ้วย ใครที่ต้องการถ้วยขอ
สายวัดพระแก้ววังหน้า
วางถ้วยด้วยเอาพับไปแล้วกัน
หรือแม้แต่ตรวจค่าของโลหะทองคำหรือไม่ทองคำ
โอเคปีหน้ามาใหม่
ก็ต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเครื่องวิทยาศาสตร์วิทยาการสมัยใหม่
นี่ถ้วยสองใบ ใครต้องการถ้วย
ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่มี
คือ
เชิญครับ
เมื่อก่อนมันไม่มี
ครับ
ตอนนี้ก็มีสมเด็จกับ
ถ้าเขามีคิดว่าเขาคงใช้
หลวงปู่ทวด
ครับ เมื่อก่อนก็คือใช้หลักตาเปล่าดู
มีกับพระ
กับที่ว่าอย่าง
หลวงปู่โตสอง
แรกเริ่มเลยคือเชื่อพุทธคุณที่ว่ารับพระจากวัดมาต่อมาแต่มันมีการค้าพระขึ้นมา
ก็มีการปลอม
ดูเนื้อดูเนื้อ
เป็นตลาดพระก็มีการปลอมพระนิยมนี้นิยมพิมพ์นั้นพิมพ์นี้
ได้ กองอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวหยิบกองอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
แม้แต่พระที่ว่าเรามองด้วยตาเปล่าเหมือนทองคำ อะไรเราจะพิสูจน์ตรวจสอบได้
จะได้แบ่ง กอง
พี่อ้วน
อยู่ข้างล่างเลย
งานประกวดพระที่ใช้เทคโนโลยีพี่อ้วน
เอ้ยนี่กองข้างล่างมีสอง
คิดว่ามันจะได้รับความนิยมขนาดไหน
ให้สองกล่อง
ก็อย่างที่เห็นวันนี้ครับในสายอนุรักษ์ก็คือพระเข้ามาถึง 1,500 องค์
นี่แหละ หลวงปู่ทวดสองหลวงปู่โตหนึ่ง
คือความเชื่อมั่นของคนที่ศึกษาพระ
ถึงคำตอบมาเลย
อ่า
ไม่ใช่ว่าพูดตาเปล่าบอกว่า
เดี๋ยวอยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า
พิมพ์อย่างนี้เนื้ออย่างนี้โดย
อ่า
ตองอยู่หน้าเดี๋ยวใจเย็น
ใช้กล้อง 10x มันตัดสินไม่ได้
อ่า ครับ
หรือแม้แต่ว่าพระที่ว่าเป็นกิ่ง
ดูนาฬิกาก็จะตกแตกลูกเลย
อ่า
รูปหล่อพระบางองค์เนี่ย
อ่ะ
ดูจากด้วยสายตาเปล่าหรือกล้อง 10x เราเห็นเป็นทองคำ
เจอไป
แน่นอน
ครับ แต่แล้วมันใช่ทองไหมเราก็ไม่อาจรู้ได้
อ่า อ่า
มันก็ต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์
นี่ครับถ้วยหมด
อ่า
ใช้เครื่องวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยตรวจสอบ
ถ้วยหมดแล้วครับขอโทษทีครับถ้วยหมดเอาไป
ครับ
พิสูจน์
ครับ
เลือกเอาสมเด็จ
ซึ่งมันให้ค่า
กับหลวงปู่โตเท่านั้น
ตรงแม่นยำ
ครับ
อยากเอาองค์ไหม
อ่ะอย่างกับวันนี้พี่อ้วนมาทำอะไรในส่วนของคณะกรรมการ
อยากเอาองค์สมเด็จโตหลวง ปู่โตองค์
ผมก็มาช่วยดูแลความ เรียบร้อยของงานให้คำแนะนำกับผู้ที่มาส่งพระประกวด
ไม่ใช่สำหรับคนที่ส่งเยอะนะ
อ่า
หรือว่าให้คำชี้นำว่าพระอะไรต่างๆว่าจะตรวจด้วยเครื่องอะไร
ไม่เอาเลย เอาไป
ครับอย่างนี้เนี่ยการตรวจด้วยเครื่องเนี่ยเป็นการเช็คหาพระให้เก๊น้อยที่สุด
สมเด็จโต สมเด็จโตสามหลวงปู่ทวดสอง
ถูกต้องครับ
คุณเจ๋ง
เราจะพยายามเขี่ยพระตอบทุกปัญหาของพระแต่ละองค์ให้มากที่สุด
สมเด็จโตสามหลวงปู่โตสอง
ครับ ซึ่งก็เหมือนเหตุผลที่หลายๆท่านน่ะ
อ่า
ที่บอกรังเกียจเรื่อง
เยอะของก็ไม่ได้
เครื่องมือวิทยาศาสตร์คุณเอามาส่องหาอะไรแบบ 1000x
อ่า อ่า
ไปนะห้าองค์
10x คุณเห็นอะไรคุณเห็นแค่10 เท่า
อ่า
แต่นะทุกวันนี้เทคโนโลยีนะมันไปได้ไกล
ไม่เอามาถ่ายให้เขาหน่อย หรือไม่ต้องถ่าย
คุณปฏิเสธว่าเฮ้ยไม่ต้องใช้เทคโนโลยีในการส่อง
ถ่ายสักรูป
แล้วคุณไปเอ็กซเรย์ทำไม
ก็นี่ไงครับเหตุผล
นี่คุณคือหลายคนบอกเฮ้ย
โอ้โห
กระบวนการวิทยาศาสตร์ทำไม่ได้
ดูยัดเยียดอย่างเดียวที่เดียว
แล้วไปเอ็กซเรย์ทำไม
ครับ
เจ๋งจริงต้องไม่เอ็กซเรย์
ใช่
แต่เอ็ก
คุณดูตาเปล่าไว้เลย
คุณดูตาเปล่าไปเลย
ไม่ต้องมาดูเอ็กซเรย์ไม่ต้องใช้กล้อง 10x
หลวงปู่ทวดสามสมเด็จโตสอง
เรามาดูด้วยกล้อง 1000x หรือใช้ทุกกระบวนการเพื่อจะปิดจุดว่ามันเก๊ให้เก๊น้อยที่สุด
ห้า
ใช่ครับ
หลวงปู่
คือ
ก็ดูตามที่หลักสูตรที่เราเรียนมาต่างผู้รู้ตามตำรา
โตสามองค์ หลวงปู่โตสามสมเด็จโตสอง
อ่า
ยุบแยกย่นต้องมี
ห้าองค์
อ่า
10x เนี่ยมันอาจจะเห็นน้อยกว่า
โตสาม
อ่า
คือ10เท่าเท่านั้นเอง
หลวงปู่ทวดสอง
อ่า
แต่ทุกวันเนี่ย ด้วยวิวัฒนาการสมัยใหม่กล้อง
โตสองโตสองโตที
อ่า
สามารถขยายด้วยกำลังสูงได้ถึง
โตสองโตสอง
อ่า
พันเท่าพันกว่าเท่า
อ่า
ทวดสาม
ซึ่งมันให้รายละเอียดของมวลสารในองค์พระสมเด็จหรือว่าพระ
ใช่ครับ
เอ้ยพี่
อื่นๆต่างๆได้ละเอียดมากกว่า
วันนี้ที่นี่มีคนส่งพระเกือบ
หลวงปู่โตองค์หลวงปู่
1,500 องค์
โตองค์หลวงปู่ทวดองค์อย่างละองค์อัน
ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับสำหรับที่ใช้เทคโนโลยีพี่อ้วนคิดว่าอีกหน่อยคนจะใช้เทคโนโลยีในการส่องพระมากขึ้นไหม
นี้สอง ทวดองค์หลวงปู่โตองค์
ก็อีกหน่อยคือด้านเทคโนโลยีเจริญกว่านี้
เลย
อ่า
มันก็จะให้ความพิสูจน์รายละเอียดได้มากกว่านี้
อ่า
หลวงปู่ทวดหนึ่ง
ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยในการตรวจสอบพิสูจน์ทางเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์เนี่ย
ดูแล้วไม่ทันเช็คทีนะครับ
ครับ
โดยการตรวจหาค่าอายุพระโดยประมาณที่
เช็คที
ประมาณเอา
หลวงปู่โตสอง
แม่นยำ
ป้า
หลวงปู่ทวดหนึ่ง
โดยหน่วยงานของรัฐเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแต่ถูกโจมตีจากเหล่าผู้รู้หรือว่าผู้มีอิทธิพล
อ่า ครับ
ในด้านพระเครื่องทำให้การพิสูจน์ตรวจสอบครั้งนั้นน่ะ ให้ขาดความน่าเชื่อถือ
ไม่
ครับ
แต่มันเป็นหนังสือของหน่วยงานราชการที่
น่ากลัวจับเลย
เดี๋
ออกมา
ยววันหลังผมจะให้ไปดูพี่อ้วน
เชิญครับ
เอาหลักฐานว่า
ตัวทั้งสามองค์เลย
สถาบันปรมาณูแห่งชาติเคยตรวจสอบพระ
สมเด็จโตสามองค์เลย
ครับ
เคยตรวจสอบพระลักษณะนี้มา
เคยตรวจสอบลักษณะพระโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ตรวจสอบออกมาแล้วแม่นยำคือค่าคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดนี่น้อยที่สุด
ใครไม่เชื่อกระบวนการวิทยาศาสตร์ก็เรื่องของคุณ
ทวดหมด
ครับ
คือการเล่นพระเนี่ยคุณมีสิทธิ์เล่นทุกสายทุกกลุ่ม
ทวดหมด
ครับ
สมเด็จโตสองหลวงปู่ทวดหนึ่ง
แม้ว่าจับพลังที่เรามองไม่เห็นเลย
ครับ
เขาต้องพยายามพิสูจน์ว่าจับพลังมันมีอยู่จริง
พี่เติมสมเด็จโตสองหลวงปู่ทวดหนึ่ง
ก็มันแล้วแต่ความเชื่อของ
แล้วแต่ว่าทุกกลุ่มแล้วแต่ละกลุ่มว่าจะเล่นกันแบบไหน
ส่วนบุคคล แล้ว แต่วิทยาศาสตร์มันคือสิ่งที่พิสูจน์ตรวจสอบได้
อ่า
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณไปเอ็กซเรย์พระทำไร
อ่า
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณไม่เชื่อในหลักวิทยาศาสตร์หรือว่าคุณไม่ต้องการใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์
สมเด็จโตพี่
ครับ
กล้อง 10x หรือ 10 เท่าเนี่ยมันก็เป็นผลพวงของทางวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
ซึ่งงานที่จัดครั้งนี้สำเร็จเนี่ยของชมรมอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาไทย ของคุณกัญจลีเนี่ยใช้เครื่องวิทยาศาสตร์เข้ามาพิสูจน์ตรวจสอบ
อ่า
ซึ่งมันให้ความแม่นยำสูง
ครับ
เราประสบความสำเร็จใน
แล้วให้
ดีเลย
ที่พอใจคือดีเลยแหละครับ
แกแล้ว
ปกติแล้วเนี่ยคนไม่เยอะเท่านี้ คนเท่าเดิมแต่พระเยอะขึ้น
หลวงปู่ทวดพี่เติม
พระเยอะขึ้นคือความเชื่อมั่นของที่ทางประธานของชมรมได้นำเครื่องวิทยาศาสตร์เข้ามาพิสูจน์ตรวจสอบ
คน อ่า อ่า ตอบพี่อ้วน
เชื่อ
งานพี่อ้วนหญิงถ้าปีหน้าก็ต้องใช้แบบนี้ละ
ก็ถ้าหากว่าวันข้างหน้าที่ทางผมจะจัด
ทางชมรมพี่เหมือนกัน
ชมรมของผมก็
ชมชื่อชมอะไร
หลวงปู่ทวดเดินหน้า
คือ ชมรมสถาบันอนุรักษ์
ทวดเดินพี่หลวงปู่
พุทธศิลป์พระเครื่องพระบูชาไทยสมุทรปราการประเทศไทยซึ่งเป็นพันธมิตรกับทางชมรมของคุณกัญจลี
อ่า และหลายๆกลุ่ม
ก็จะใช้เครื่องทางวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ตรวจสอบแต่ก่อนจะถึงวันนั้น ผมก็มีโอกาสบรรยายในสิ่งที่ผมได้ไปพิสูจน์ตรวจสอบโดยวิทยาศาสตร์ที่ให้ค่าแม่นยำแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์
เฮ้ยหลวงปู่ทวดหลวงปู่โต
ออกหนังสือรับรองซึ่งถ้าหากเป็นหนังสือเท็จนักวิทยาศาสตร์ท่านนั้นก็คงจะฟ้องร้องเรา
อย่างละหนึ่งหลวงปู่ทวดหนึ่งหลวงปู่โตหนึ่ง
เพราะนักวิทยาศาสตร์ท่านนั้นอยู่สังกัดของหน่วยงานของรัฐ
พี่กะโชว์เดี๋ยวเราจะมาโชว์ใบรับรองของสถาบันเทคโนโลยีปรมาณูแห่ง
เชิญครับ หลวงปู่โตหนึ่งหลวงปู่ทวดหนึ่ง
ครับ
ชาติมาให้ดูว่ามีการตรวจสอบพระสมเด็จกันจริงๆ
หมดแล้วผม
ครับ
ถ้าไม่มีปุ๊บไอ้คนที่ออกใบรับรองฟ้องเราแน่
เอง
ครับ
เราว่าแอบอ้างไอ้
ครับ
หลวงปู่ทวดองค์หนึ่งหลวงปู่โตสองพี่หนึ่งพี่ตึง
คนที่บอกว่ามีการแอบอ้าง ใบ รับรอง
หลวงปู่ทวดองค์หลวงปู่โตสอง
สถาบันเทคโนโลยีเนี่ย คุณเคยมีไหม มันเคยมีไหม
คือคนที่แอบอ้างเนี่ยหรือว่าพูดว่าเราเนี่ยเอามาแอบอ้าง ตัวเขาเองก็ไม่เคยใช้กระบวนการพิสูจน์ตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ในแนวนี้
เชิญพี่ถึง
ครับ
สิ่งที่เขาอ้างก็คือว่าเอาความสามารถเอาความชำนาญเฉพาะตัวบุคคลว่าเขาดูพิมพ์ดูเนื้อแม่น
สามสามสาม
อันนี้เก่งคุณเก่งจริงอันนั้นเขาเก่งจริง
ครับเอาก็ไม่เป็นไร
สมเด็จสามหลวงปู่ทวดสาม
เขาเก่งจริง
แต่ถามว่าอะไรล่ะคือข้อยืนยันพิสูจน์ว่าคุณน่ะสามารถดูพระองค์นั้นเนี่ย150-60
หกองค์
ปีทันสมเด็จพุทธจารย์โต
แกมาองค์เดียวโชว์หน่อย
ครับ พี่อ้วนคิดว่าทำไมเซียนถึงขยันไม่กล้ารับรองกล้อง 1,600 เท่าหรือเทคโนโลยี
ไม่มั่นใจ
เขากลัวเจอของตัวเองป่ะ
ก็คงอาจจะกลัวว่าพระตัวเองมันไม่น่าจะถึงหรือว่าอาจจะไม่แท้หรือว่ามวลสารในสิ่งที่เขาบรรยายมามันไม่มีอยู่จริง
เขากลัวว่าพระที่เขาใช้เขาสารมวลสารไม่ครบลืม ต่อไปนี้เนี่ยการปลอมพระเนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการปลอมนะครับ
ก็ทุกวัน
เขา ทุกวันนี้เขาใช้เทคโนโลยีในการปลอมพระได้ชั้น
ครับ
สุดยอดเหมือนกัน
ทุกวันนี้คือวิวัฒนาการด้วยความเจริญก้าวหน้าทางเครื่องวิทยาศาสตร์เครื่องมือต่างๆเนี่ยมันทันสมัย
ตกองนะ
ครับ
ในการปลอมพระเนี่ยก็
หลวงปู่ทวด 3สมเด็จ 3
ใช้ความแม่นยำขึ้นสูงขึ้น ซึ่งมัน
ตกอง
เราจะเอาอะไรมาพิสูจน์ตรวจสอบได้แหละครับว่าสิ่งที่อันนั้นก็เหมือนที่บางท่านก็บอกว่า
อ่า
โชว์สักองค์หนึ่งที่เหมือนกัน
การปลอมพระทุกวันนี้ต้องการให้เห็นแร่ธาตุมวลสารอะไรเขาก็ใส่ตัวนั้นลงไปแต่การศึกษาของคนเราต้องเบื้องต้นก็คือดู
อ่า
ยังนะ
ธรรมชาติของพระก่อน
อ่า
ขั้นตอนต่อไปเราอยากพิสูจน์ตรวจสอบให้ได้ที่ว่าในสิ่งที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่เราจะรู้ได้ก็คือต้องใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย
คือ
หลวงพ่อทวดหลวงพ่อโต
วิธีการปลอมมากเท่าไหร่เครื่องวิทยาศาสตร์ต้องสำคัญมากขึ้นเท่านั้น
ครับ
หลวงพ่อทวด
คือเขาปลอมพระเนี่ยเขาปลอมด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับ
ครับ
เราต้องใช้เทคโนโลยีเดียวกันเพื่อที่จะตรวจสอบพระเดียวกับเขา
ผมนี้ 20 องค์เนี่ย
ใช่ครับ
26องค์
เนื้อ
ก็
ที่
โลหะเนื้อโลหะระวังนะ
เหมือน
นับเลยอย่ามาพึ่ง 26 องค์
ครับเช่าพระทองคำได้พระทองเหลืองได้พระสังกะสีใช่ไหมพี่อ้วน
ครับบางคนก็เช่าพระกิ่งไปข้างนอกดูด้วยกล้อง 10 เท่านะครับคือเป็นทองคำจริงๆ
26 องค์นับให้ก่อน
ครับ
น้ำหนักก็ได้
ไม่ให้เขาเลย
แต่ถามว่าถ้าคุณไม่ใช้เครื่องวิทยาศาสตร์เข้ามาพิสูจน์คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าพระองค์นั้นเป็นทองคำ
ไปถามก็เลยผมบ้านเลยมาดู เราคนที่จังหวัดที่ได้จังหวัด
โดนกันมาแล้วนะครับในส่วนของเนื้อพระทองคำ
26 องค์
ครับ
ใครขอฝากไว้นะครับว่าใครเช่าพระเนื้อบนโดยเฉพาะเนื้อทองคำ คุณให้เขาให้ร้านทองไปออกใบรับรองมา
ครับ
มันถึงจะจบใช่ไหม
แต่อย่างในงานของคุณกัญจลีและเชษฐนครปฐมคือเขาเอาเครื่องอ่านค่ามาเลยคือค่าทองคำจะออกมาเป็นทองคำห
อย่างละ13 พี่
ลายท่านนะครับวันนี้ที่ว่าเอาพระกิ่งปวเรศ
ทองคำกลายเป็นพระอะไร
ทองคำมา พิสูจน์กลายเป็นพระทองแดงครับคือเล่นแร่แปรธาตุลักษณะภายนอกกายภาพภายนอกก็คือเป็นทองคำซึ่งเรามองด้วยตาเปล่าหรือว่ากล้อง10
เสร็จแล้ว แล้วบอก6 องค์เสร็จแล้ว
เท่ามันก็เห็นเป็นทองคำ
ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงมันก็ต้องใช้เครื่องวิทยาศาสตร์
ขอฝากไว้นี้ขอฝากไว้นะครับว่าใครจะเช่าพระทองคำ โปรดให้เขาไปร้านทองหรือเราไปพร้อมเขาเลยเพื่อไปยิงเปอร์เซ็นต์ทอง
ครับ
เพราะว่าเขาจะตรวจได้ทั้งองค์
ครับ
ถ้าคุณไม่เชื่อร้านทองคำคุณก็ไม่รู้จะเชื่อใครนะครับ <laughs> โอเค ฝากไว้งานประกวดของพี่หรือฝากพี่อยากจะให้เขาคิดกับคนเล่นพระยังไงนิดหน่อยครับ
อย่างละ 13 ที่ทั้งหมด 26 องค์
เล่นในสิ่งที่เราศึกษามาให้เพียงพอแล้วก็ใช้วิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ตรวจสอบ
ครับ
มันไม่มีใครรู้จริงหรอกครับว่า ถ้าการที่ว่าจะไม่ใช้เครื่องวิทยาศาสตร์ช่วยนะยากครับ
ครับ
ดูด้วยตาเปล่าใครก็บอกได้ว่าผมเก่งผมเซียน
ท่านขอโทษ หลวงปู่ทวด
ครับ
ผมดูพิมพ์ผมดูเนื้อได้
ครับ
ถูกต้อง ตรงเป๊ะทุกวันนี้นะมันปลอมได้หมดทุกอย่างครับเครื่องวิทยาศาสตร์เท่านั้นที่พิสูจน์ตรวจสอบแม่นยำ
ครับคือ ใครที่ต่อต้านหรือไม่รับยอมรับเครื่องวิทยาศาสตร์
เชิญ เชิญครับ
ไม่เป็นไรครับ คุณเล่นไปในแนวนั้นเลย
ครับคุณเชื่ออย่างนั้นคุณเล่นอย่างนั้นเลย
หลวงปู่ทวดองค์โต
ใครเชื่อแนวไหนเล่นไปเลยนะครับ
ตัดสินใจ
ไม่ผิดอะไร
ครับ
ผมก็จะไม่โจมตีในแนวที่คุณเล่น เพราะคุณเล่นแบบนั้นมา
มา
ครับ
คือผมก็เล่นแนวแบบนี้
ค่อยๆรู้ว่า
แต่ของผมก็คือลักษณะแบบนี้ในสิ่งที่ทางสิ่งที่เราทำก็คือเราเชื่อมั่นในสิ่งที่ว่าวิทยาศาสตร์ตรวจสอบพิสูจน์ได้
ครับ สำหรับไอ้คนที่ชอบเขียนผมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปโต้ตอบเรื่อง
เฮ้ยอย่าไปเกินเลยเดี๋ยวไม่พอแจกแล้วนะ
เศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์เล่นพระเก๊
ครับ
มีนะครับ เรื่องเศรษฐศาสตร์เล่นพระเก๊
ครับ
คือพระเก๊ตามหลักเศรษฐศาสตร์ <laughs> พี่ว่าพระเก๊ของเศรษฐศาสตร์ตามหลักเศรษฐศาสตร์มันเป็นยังไง ยกตัวอย่างหน่อย
เดี๋ยว
ผมจะเก๊พระหนึ่งเนี่ยผมต้องคำนึงถึงหลักเศรษฐศาสตร์ยังไงบ้าง
มืดนะครับเดี๋ยวเมียด่าอีกบอกว่าให้กลับบ้านอย่ามืด
พระน่ะคือผม
พระเก๊ตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยนะครับพี่ฤทธิ์ว่าเขาจะเก๊อันไหนบ้าง
เชิญครับ
เอ้ยผมจะเก๊ตรงไหนผมต้องลึกถึงหลักเศรษฐศาสตร์นะครับยังไง
เศรษฐศาสตร์ก็อย่างพระเก๊เนี่ยคือพิมพ์ไหนที่ว่าอะไรที่ดังๆที่ว่าได้ตังค์ได้ทองได้เงินหรือว่าองค์ไหนที่ว่าแบบ
อะไรนะ หลวงปู่ทวดถึง
ที่เขาเล่นกันว่าไหนจะเป็นตังค์เยอะๆน่ะเขาก็พากันปลอมแบบนั้น ผมนึกว่าการศึกษาพระเนี่ยศึกษาละเอียดถ่องแท้แล้วพิสูจน์ตรวจสอบได้ไม่ใช่ว่าตามความคิดเรา ใครที่บอกว่าอย่างดูพระขาดถึงยุคท่านอะไรต่างๆ
ท่านที่รับรางวัลอยู่นะครับก็มี
ผมถามว่าคุณเอาอะไรมาพิสูจน์ตรวจสอบว่าพระ
คูปองวันที่1 เปิด
ที่ดูอยู่เนี่ยดูพิมพ์ดูเนื้อดูทรงเนี่ยถึงยุคท่าน
ก็ทางคณะผู้จัดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความอุปการะและมา
ไอพี่อ้วนผมจะติดตามงานเขียนหรืองานบรรยายของพี่อ้วนได้ที่ไหน
ก็
ร่วมสนใจในการที่การประกวดครั้งนี้
ช่วงนี้ของผมที่บรรยายทาง TNN ช่อง
ก็ขอให้
24 ตอนนี้ก็
ความครั้งต่อไปนะครับเราจะประกวดใหม่เดี๋ยวบอกวันที่
มันอยู่ช่วงระหว่างที่ว่า ทางส
น้องกันมานี่หน่อย
6 มีรายการน้ำตาอีกทราบแล้ว
ปอนเซอร์เขา
ช่วยๆกันไปอุดหนุน
ยังรอที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่อนุมัติอยู่ครับแต่คงมีการบรรยายในครั้งต่อไปแน่นอนครับ
โอเคน้องกัน ฝากพูดขอบคุณผู้ที่มาส่งพระเข้าประกวดนะ
แยกเลยแยกเลยแยกเลย
ก็เพราะวันนี้ก็ประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะคะต้องขอขอบคุณผู้อุปการะและก็สมาชิกทุกท่านที่มาร่วมงานนะคะ
หมดแล้วล่ะคงไม่มีไม่เอาแล้วล่ะ คงจะของยกกลับ
ขอขอบคุณมากค่ะ ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีจริงๆขอบคุณ
แล้วถาดยังอีก
น้องกัน
5 องค์ในถาดทองนั่นเนี่ย
จะประกวดอีกปีไหนต้นปี
อีกทีน่าจะเป็นต้นปีหน้านะคะ
ถึง 100องค์ไหมเนี่ย
น่าจะปลายกุมภาหรือไม่ก็ต้นมีนาค่ะ
ก็จะใช้เทคโนโลยีที่ทุกอย่างที่คน
ทุกอย่าง
ทุกอย่างที่มีณเดือนกุมภา
ใจค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ